วันนี้เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับรถถังคันแรกของโลกกันนะคะ รถถังคันแรกของโลกปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในสงครามโลกครั้งที่ 1 ในวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 1914 สงครามโลกครั้งที่ 1 เป็นสงครามโลกครั้งแรกแห่งการสังหารหมู่และการทำลายล้าง ซึ่งเทคโนโลยีได้เปลี่ยนวิถีการทำสงครามโดยสิ้นเชิง ในเดือนกันยายนปี 1914 ในการรบที่แม่น้ำมาร์นในฝรั่งเศส เมื่อการรุกคืบของเยอรมันถูกฝรั่งเศสปิดกั้น มนุษยชาติได้สัมผัสกับสงครามรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยประสบมาก่อน มันเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามสนามเพาะที่สามารถบ่งบอกถึงลักษณะของสงครามโลกครั้งที่ 1 เริ่มต้นการต่อสู้ที่แม่น้ำมา แนวรบยาว 700 กิโลเมตรทั้งหมดเชื่อมต่อกันอย่างรวดเร็วด้วยสนามเพาะ และในเวลานั้นไม่มีใครรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของนรก ในช่วงสงครามในสนามเพาะเพียงไม่กี่กิโลเมตรทหารนับพันนับหมื่นต้องถูกสังหาร สงครามสนามเพาะพื้นที่ตรงกลางระหว่างทั้งสองฝ่ายถูกเรียกว่าเขตปลอดคน เมื่อใดที่ทหารโจมตีแนวสนามเพาะข้าศึก พวกเขาจะต้องข้ามเขตปลอดคนนี้เพื่อบุกเข้าไปสนามเพาะของอีกฝ่าย ส่วนใหญ่มักจะลงเอยด้วยการถอยร่นกลับมาที่สนามเพาะของตนเองตามเดิม ทิ้งไว้เพียงแต่รูกระสุนและคนตายตกค้างบริเวณนี้ ลวดหนาม ปืนกล และสนามเพาะ ซึ่งเรียกว่าเป็นสามปีศาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสงครามโลกครั้งที่ 1 ในเวลานี้ เออร์เนสต์ ดันลุป สวินตัน นายทหารชาวอังกฤษรู้สึกตกใจเมื่อได้เห็นสงครามสนามเพาะในสนามรบในฤดูใบไม้ร่วงในปี 1914 เขาเล่าในภายหลังว่าเขาเข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำว่า shell shock หรือก็คือภาวะอันตึงเครียดและน่าหดหู่ในสนามรบ เสียงของปืนเล็กสลับกับเสียงปืนใหญ่ที่แบดังขึ้นทุกชั่วโมง ได้ทำลายสภาพจิตใจของทหารจำนวนไม่น้อยจนสติแตก หรือเรียกว่า PTSD ในปัจจุบัน โดยได้เห็นทหารหลายแสนคนถูกสังหารอย่างไร้ประโยชน์ต่อหน้าปืนกลและกระสุนปืนใหญ่ในสนามรบนั้น ทำให้เขาตระหนักดีว่าพวกเขาต้องหาทางออกเพื่อยุติสงครามสนามเพาะที่ไร้ความหมายนี้ และสวินตันได้รับจดหมายจากเพื่อนร่วมงานเก่าเกี่ยวกับการทดสอบรถแทรกเตอร์โฮ เขากล่าวว่ารถแทรกเตอร์โฮมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในการใช้งานในทางภูมิประเทศต่างๆ เมื่อเปรียบเทียบกับรถประเภทอื่นๆ เขาคิดว่าเครื่องยนต์ทำฟาร์มนี้สามารถดัดแปลงเป็นอาวุธเพื่อการต่อสู้ได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือเขาคิดว่าถ้าพวกเขาสามารถผ่านเขตปลอดคนได้อย่างปลอดภัย โดยใช้ความสามารถของรถแทรกเตอร์โฮที่วิ่งบนภูมิประเทศที่ยากลำบาก พวกเขาก็จะสามารถชนะสงครามนี้ได้1 สัปดาห์หลังจากที่เขาได้แนวคิดเรื่องรถแทรกเตอร์ เขาก็ไปที่ลอนดอนเพื่อแบ่งปันแนวคิดของเขากับนายพลและนักการเมือง อย่างไรก็ตามมีเพียงคนที่สนใจแนวคิดของเขาก็คือเพื่อนของเขามอริส ฮันกี้และวิศวกร มอริส ฮันกี้คุยกับคิชเนอร์ผู้ซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศในวันที่ 2 มกราคม 1915 เกี่ยวกับรถคอมแบทแต่คิชเนอร์ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ อย่างไรก็ตามเขาไม่ยอมแพ้และในทางกลับกันเขาส่งข้อเสนอไปยังเฮอร์เบิร์ต แอสคิวนายกรัฐมนตรีอังกฤษในเวลานั้นและวินสตัน เชอร์ชิลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทหารเรือคนแรกของอังกฤษ เชอร์ชิลซึ่งได้รับเอกสารนี้มีความสนใจในแนวคิดนี้เป็นอย่างมากและได้ก่อตั้งคณะกรรมการพัฒนารถถังประจัญบานในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 1915 และในวันที่ 10 กันยายน 1915 รถถังคันแรกในประวัติศาสตร์ชื่อว่า Little Willie ก็เข้าสู่การทดสอบขับ วัตถุประสงค์หลักของการทดสอบคือการผ่านเขตปลอดคนและข้ามสนามเพาะของกองทัพเยอรมันซึ่งมีความกว้างเฉลี่ย 1.2 เมตร แต่การทดสอบล้มเหลวเนื่องจาก Little Willie ล้มลงโดยไม่สามารถข้ามสนามเพาะ อย่างไรก็ตามความล้มเหลวนี้ทำให้กองทัพมีส่วนร่วมในคณะกรรมการรถถังประจัญบานที่นำโดยกองทัพเรืออังกฤษและความต้องการของกองทัพเรือก็สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนารถถัง และในเดือนธันวาคมปี 1915 รถถังคันแรก Mark I ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น นอกจากนี้ในการพัฒนารถถัง Mark I รัฐบาลอังกฤษได้ใช้สมญานามว่า Water Tank หรือถังน้ำ พวกเขาบอกว่ามันเป็นพาหนะจ่ายน้ำเพื่อปกปิดและป้องกันโครงการพัฒนานี้ให้เป็นความลับ และชื่อว่า Tank หรือรถถังก็ได้มาจากสิ่งนี้ รถถัง Mark I มีความยาวประมาณเกือบ 10 เมตร กว้าง 4.11 เมตร รุ่น Male หนัก 28 ตัน และอีกรุ่นคือ Female หนัก 27 ตัน มีคนอยู่บนรถทั้งหมด 8 คน 1 คนทำหน้าที่เบรก 1 คนคุมเกียร์ 2 คนควบคุมล้อแต่ละด้าน และพลปืน 4 คน และเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 1916 การทดสอบได้ดำเนินการและประสบความสำเร็จในการผ่านลวดหนามและสนามเพาะได้อย่างปลอดภัย หลังจากนั้นรถถังรุ่น Male จำนวน 75 คัน และรถถังรุ่น Female จำนวน 75 คันก็เริ่มผลิตขึ้น ทั้งหมดทั้งสิ้นรวม 150 คัน ที่นี่รถถังรุ่น Male เป็นรถถังที่ติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ QF-18 พาวและรถถังรุ่น Female มีเพียงปืนกลระบายความร้อนด้วยน้ำ อย่างไรก็ตามเนื่องจากเป็นอาวุธที่พัฒนาขึ้นในสมัยที่ยังไม่มีแนวคิดเกี่ยวกับรถถัง ภายในรถถังจึงไม่ถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆ ทำให้พลรถถังต้องใช้พื้นที่ภายในร่วมกับเครื่องยนต์ บรรยากาศภายในจึงอบอวลไปด้วยไอเสียเครื่องยนต์และฝุ่นของสารจากดินปืน อุณหภูมิภายในบางครั้งสูงถึง 50 องศา มีการกล่าวกันว่าภายในเป็นเหมือนนรกจริงๆ เสียงรบกวนภายในยังรุนแรงมากจนไม่สามารถใช้ในการสื่อสารแบบไร้สายได้ ดังนั้นจึงมีนกพิราบ2ตัวถูกวางไว้ในรถถังเพื่อการสื่อสาร และเมื่อกระสุนถูกยิง ผงและเขม่าจากการยิงก็จะระเบิดออกมาและคุกคามทหาร ดังนั้นทหารจึงต้องสวมหน้ากากป้องกัน รถถัง Mark I ถูกนำไปใช้ในยุทธการแม่น้ำซอม สมรภูมิที่จัดเป็นหนึ่งในสมรภูมิที่นองเลือดที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ และเรียกได้ว่าเป็นการรบที่เลวร้ายที่สุดของสงครามโลกครั้งที่ 1 ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ต้องเผชิญหน้ามากกว่า 2 เดือน ในตอนนี้มีการจัดวางทั้งหมด 49 คัน ครึ่งหนึ่งถูกทำลายระหว่างทาง และรถถังประมาณ 25 คันมาถึงก่อนการต่อสู้จะเริ่ม และในที่สุดก็มีรถถัง 5 คันที่บุกเข้าไปในสนามเพาะของกองทัพเยอรมันและข้ามเขตปลอดคน และสร้างความตกตะลึงให้กับทหารเยอรมันเป็นอย่างมาก และร้อยโทออตโตชุสชาวเยอรมันคนแรกที่ได้เห็นรถถังกล่าวเช่นนี้ว่า ฉันจ้องมองอย่างว่างเปล่าราวกับว่าแขนขาของฉันไม่มีพลัง สัตว์ประหลาดยักษ์ค่อยๆเดินเข้ามาโดยไม่หยุด และมีคนตะโกนว่าปีศาจกำลังมา เป็นผลให้กองทัพอังกฤษรุกก้าวไปประมาณ 2 กิโลเมตรในการรบครั้งนี้ แต่พวกเขาก็ต้องหยุดชะงักในไม่ช้า หลังจากเจอการตอบโต้ที่แข็งแกร่งของเยอรมัน ด้วยเหตุนี้จึงมีแนวโน้มมากมายที่จะเห็นการต่อสู้ที่ล้มเหลวในการใช้ Mark I ครั้งแรก ความจริงที่ว่ามีวิธีการที่จะบุกเข้าไปในเขตปลอดคน เป็นช่วงเวลาที่จะประกาศการเกิดขึ้นของอาวุธใหม่ที่จะเปลี่ยนวิถีการทำสงครามภาคพื้นดินโดยสิ้นเชิง หลังจากนั้นอังกฤษยังคงนำซีรีส์ MK ที่ปรับปรุงแล้วเข้าสู่การรบ เรียนรู้กลยุทธ์การต่อสู้รถถัง และในการรบแคมเบรในวันที่ 20 พฤศจิกายน 1917 รถถัง MK4 จำนวน 476 คัน ถูกนำเข้าประจำการ และบุกเข้าในแนวป้องกันของเยอรมัน และบรรลุได้ไกลถึง 8 กิโลเมตร ในการรบครั้งนี้ทำให้กองทัพอังกฤษได้รับประสบการณ์ที่ว่าการโจมตีด้วยรถถังขนาดใหญ่มีประสิทธิภาพในการทำลายแนวป้องกัน ตั้งแต่นั้นมารถถังได้กลายเป็นขุมพลังหลักของแต่ละประเทศ และผ่านการพัฒนาซ้ำแล้วซ้ำเล่า จึงได้กลายมาเป็นแบบเดียวกับที่เห็นในปัจจุบัน และยังคงพัฒนาไปเรื่อยๆ วันนี้เราได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับรถถังคันแรก Mark I กันแล้วนะคะ หากชมแล้วชอบและได้รับประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ